ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมสำหรับการยกระดับของคุณ ข้อความจากสหพันธ์กาแล็กซีถึงคุณที่รัก เพื่อแจ้งให้คุณทราบ ว่าขณะนี้ทุกอย่างพร้อมสำหรับการยกระดับของคุณ แล้วเรามุ่งเน้นที่จะรวมดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเรา เป็นหนึ่งเดียว ภารกิจของเราคือ การส่งเสริมสันติภาพ และความเข้าใจทั่วโลก เรารู้สึกตื่นเต้นที่จะแบ่งปันข้อความนี้กับคุณ ด้วยการใช้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เราได้ส่งคลื่นความถี่ที่สวยงามไปทั่วดาวเคราะห์ ซึ่งสร้างบรรยากาศของความรัก อันศักดิ์สิทธิ์ และสันติสุขจากสวรรค์ จิตสำนึกของคุณกำลังได้รับการอัปเกรดให้มีความถี่สูงขึ้น และจะก้าวข้ามการปฏิเสธของโลกมิติที่3 ซึ่งทำให้คุณได้สัมผัสกับจิตสำนึกแห่งสวรรค์มากขึ้น เราขอเชิญให้เปิดใจรับความถี่นี้ ถึงเวลาสำหรับการเปลี่ยนแปลงในความเป็นจริงของคุณ ถึงเวลาที่จะกลายเป็นสัญญาณแห่งแสงสว่างและความจริง สร้างความแตกต่างในโลกนี้ ช่วยผู้อื่นให้เข้าใจความจริง ยิ้มและมีความสุข แผ่ความสุข ความรัก รักษางาน ทำงานหัวใจ หากคุณปล่อยให้ตัวเองรู้สึกถึงความถี่ของความรักที่ไร้เงื่อนไขจากสวรรค์ มันจะขจัดความโกรธ ความวิตกกังวลของคุณให้หมดไป พระเจ้ารักคุณ และจะดูแลคุณ การปฏิเสธทั้งหมดของคุณจะถูกแทนที่ด้วยความรัก นี่คือความรักที่ล้อมรอบและปกป้องคุณ ก้าวเข้าสู่ความถี่พลังงานที่สูงขึ้นนี้ พลังงานที่สงบและเงียบสงบนี้ จะช่วยให้คุณรู้สึกสงบ แม้จะมีความวุ่นวายรอบตัวคุณ จากความเร่งรีบ และคึกคักของชีวิต วันต่อวัน ไปจนถึงสายน้ำที่เต็มไปด้วยหิน ของความสัมพันธ์ของคุณ พลังงานนี้จะทำให้คุณรู้สึกเป็นบวก และสงบมากขึ้น คุณจะรู้สึกสงบมากขึ้นในทุกสถานการณ์ เรากำลังส่งพลังงานนี้ให้ เราได้ระบุว่า คุณเป็นคนที่ต้องการรับใช้ และเปลี่ยนแปลงโลก เราส่งสิ่งนี้มาให้ เพื่อช่วยเราสร้างโลกด้วยความรัก เราเชื่อในความยิ่งใหญ่ของคุณ เราคิดว่าคุณมีสิ่งที่จะสร้างความแตกต่าง และเราต้องการช่วยเหลือ เมื่อคุณพบความสงบ ความรัก และความสงบในตัวเอง คุณสามารถช่วยผู้อื่นทำเช่นเดียวกันได้ การเป็นแสงสว่างที่ผู้อื่นสามารถเห็นได้จากระยะไกล แสดงว่าคุณกำลังให้ความหวังกับพวกเขา ว่าในที่สุดพวกเขาก็จะหาทางไปสู่ความสงบและสันติได้เช่นกัน คุณกำลังช่วยให้ผู้คนค้นพบหนทางของพวกเขา ผ่านความมืดมิดของความไม่แน่นอน จับพวกเขาให้แน่นและส่องแสงที่ช่วยให้พวกเขาค้นพบ สิ่งที่พวกเขากำลังมองหา เรายินดีที่จะแจ้งให้ทราบว่าสิ่งที่คุณทำเพื่อเพิ่มความถี่ของคุณกำลังได้รับการทำงานหนักของคุณได้ผล คุณกำลังก้าวไปข้างหน้า คุณกำลังสร้างชีวิตใหม่ของคุณ คุณกำลังถูกยกระดับไปสู่ระดับใหม่ ตอนนี้คุณจะมีความสามารถมากขึ้น ในการเก็บแสงไว้ในร่างกายของคุณ และยังคงเป็นศูนย์กลางได้แม้ในที่ที่มีผู้อื่น เรากำลังสร้างฟอง แห่งการปกป้องรอบตัวคุณ เพื่อไม่ให้รูปแบบที่มีพลังของคุณ ถูกรบกวน ไม่มีใครสามารถรบกวนความสุขของคุณได้ เมื่อคุณได้รับพลังงานนี้ ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันจะเป็นอีกก้าวหนึ่งข้างหน้า และจะนำความสดใสใหม่ มาสู่ชีวิตคุณ จะนำมาซึ่งความสงบสุข และจิตวิญญาณนี้ จะทำให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุข สงบ สิ่งนี้ทำให้คุณเข้าใจว่า คุณมีเป้าหมายในชีวิต และคุณได้ทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ คนส่วนใหญ่ ไม่เคยรู้ว่า ความสุขคืออะไร พวกเขาเคยประสบกับความทุกข์ ในระดับที่ต่างกันเท่านั้น บางคน ไม่มีความสุขมากขึ้นหรือน้อยลง เมื่อเขาทุกข์น้อยลง พวกเขาเรียกมันว่า ความสุข สำหรับพวกเขาแล้ว ความสุขไม่มีอะไรมากไปกว่า ความพอใจ ไม่สามารถเป็นจริงได้ เพราะเป็นเพียงชั่วคราว เป็นเพราะการหมดสติของพวกเขา ขณะที่จิตสำนึกของคุณตื่นอยู่ ความสุขเป็นผลพลอยได้ เมื่อจิตสำนึกของคุณหลับ ความทุกข์เป็นผลพลอยได้ คุณจะเข้าใจ ว่าความรักอันศักดิ์สิทธิ์คืออะไร เมื่อคุณได้ขยายจิตสำนึกของคุณ หลังจากนั้น มันจะเป็นทางเลือกของคุณ คุณจะไม่เลื่อนไปสู่ความทุกข์ พลังแห่งความรักศักดิ์สิทธิ์เป็นรสชาติความรู้สึก มันท่วมท้น เข้มข้นมากจน เมื่อคุณได้สัมผัสกับมัน คุณจะสงสัยว่า คุณจะมีชีวิตอยู่ โดยปราศจากมันได้อย่างไร ยอมจำนน ต่อพลังงานความรัก อันศักดิ์สิทธิ์ที่เราส่งให้ วางใจ ว่าทุกสิ่ง อยู่ในแผนของพระเจ้า ยอมให้การนำทางจากสวรรค์ช่วยคุณ เติมเต็มหัวใจของคุณด้วยความรัก รู้ว่าเรารู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณทำ เรารู้สึกขอบคุณที่สามารถทำงานร่วมกันได้เช่นนี้ เราซาบซึ้งในความรักที่คุณแต่ละคนแสดงให้เราเห็น เราพร้อมสนับสนุนให้คุณฝันให้ใหญ่ และช่วยผู้อื่นฝันให้ใหญ่ขึ้น จำไว้ว่าแม้แต่ท่าทางที่เล็กที่สุด ก็สามารถเคลื่อนภูเขาได้ ความรักและแสงสว่างจงอยู่ในปัจจุบัน เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ